ใช่แล้วเลย แม่ไอเวทาตอนจู่โย เลยใช่ไหมไอทาตอนจู่แม่เลยดะจ้า โอ้ยกะน่ะพี่ก็ยายเวมฮอเลยใช่ไหมไอทาตอน
กูเหรอ
น่ะกูคือน่ะกูคือ น่ะกูคือเจแม่เอาเว โน่ไตเชวิแม่ เลยแม่เมื่อไหร่เลยชอ แม่แม่ไอทาต่อต่อรอแม่จุโคต่อรอ จะได้คือแลแม่มือหน่อยไตคืออยากก็ตาเราวิแม่ จะแม่มือหน่อย ไตคืออยากก็โยเลย มึงนมาด่าจ้าลอ หมูฟิจุด้วยแต่แหละนี่คือเราหูยาชอ คอมูก็ที่เชกาเวเดชอนะกูคือแล้วนะป่ะ อยู่ละ เดี๋ยวห่อนะกู
อิ่งน้ำใหญ่มาก
ไอ้เบ๊ปันใจ
เขาคนหลอกเขาไตเวยากก็โยเลยเฉลยด่าเจ้าวิแม่อยากก็ โจ้ป้าเนี่ยชพ่อชอมาจุมีเตลอแม่ได้มาจุมี มาจุสือเลย โจ้เนี่ยเลยโอ้มาจุสือ เลยชพ่อชอมาจุสือมีเตเว นี่ นี่ ชพ่อ
เข้าอยากกันเดียวเลย
จะได้เขาอยากก็เขาป้าไกตุลีนะ
ซ้าย
ซ้ายจีซ้าย
ช่วงที่ใครก็โอ้เคย
เขาไปเลย
เดี๋ยวบ้านห้วย บ้านห้วยคอกหมูเหรอ
อืม
อ๋อ ไปจำได้ละ
จะเข้ากันเลย
อันบ้านลุงคนนั้นใช่ไหม
อ๋อ
อันบ้าน
เรื่องข้ากระชอกไปอยู่ละ เลยอยากขอแกไม่ได้พอแล้ว เลย เกตาไอเกตาเย่จ่อเลยเลยขอพวกแกไปเชอะ เชอะอยากก็ด่าเจ้าเองแม่ อยากสร้างหมูกาจื้อจื้อฝีอ่ะล้อเลย อยากขอไปเที่ยวไป โอ้ มาเตียเลยนะชพ่อเชอมาจุสมีตีจ้าเวลอลีนูนะพ่อมาจุสมีโจ้พ่อเนี่ยเลยมาจุส อย่างนี้มาจุสกันเลยนะ อะไรแต่แต่อยู่เลยจุเนี่ยเลย อยู่ละมาจุมีเลย มาจุสมีเตียลอเลยเชเลยไล่ส้มนะคะ แถวนี้ก็จะเป็น อ่าแหล่งปลูกส้มอีกที่หนึ่ง
ที่มีเตียไว้ยังเป็น
ที่มีการติจ้าเวเลย โอ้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  ข้าเจ้าก็เราเล่นนี่ติ๊กติ๊กอะ
ห้วยข้อหมูห้วยข้อหมู
ห้วยข้อหมูค่ะเจ๊จะได้ค่ะห้วยข้อหมู หุยขมุขะก็เห็นนี่เราก็ก็
อืม
หุยขมุขะเจเฉลย ขมุ ขะ
โอ้ยกูมู
ลาหุขะอยู่เลยใช่กะ ลาหุขะเลยชอที่ขะจอรอแม่หุยขมุขะ ลาหุขะ เฮ้บุเย่ลอเจ้าหุขมุขะบุเย่เลยจะเนี่ยเลย ขมุขะเวบุเย่ เจ้าขะขอเว หุยขมุขะเจ เลย แต่แม่เลย แต่ โอ้เห็นได้ไงคือเราหุยยาวิแย่ ดาวิกาจอแลอุทัติจีเยกาติจาเยติเกตีเฮลอเลย หุยขมุขะ มุเป่ากัวงานคือเราหุยามือจักกอตี ดาจ้าเราเรื่อง งานคือเราหุยามือจักกอตีงานคือเราหุยาเชกือเล่มือจักกอตีโย เล่เตปอเลยเราหุยาข้าวกับเราแล้วไหม เราหุยาข้าวกับเราล้อ เลย เลยจะป้อนนี่ให้เตียไปหรอ น้องป้าจะข้ากับเราเวลา
อืม
ไม่เหมือนกับเวลา
โอ้ยกูมูจริงๆมูป้าไก่กูป้าไก่เลยชุบป้าป้า
หกมุขะ มาปุเหละหกมุขะ
ที่เมียเผื่อกูชุบป้าตายเลยนะ นี่ดูมีสะพานอันนี้ด้วยนะ
เชเลยทีนี้เลยสอ เป็นเจ้ามือเจ้าเกิดตี เดี๋ยวปล่อยหอยขมุขะต่อเรารอแม่ เลย ทีนี้เลยเราหอยาตีเจ้ามือเจ้าเกิดตี ดัดจ้า
แม่มันหน่อยข้าเจ้า
แม่มือหน่อยขัดเจ้าไปเจ้ หนุ่มไปแย่กับปูให้นี่ แม่พูดหน่อยขัดเจ้าไปเจ้ เลยฉัน งามาลาเจ้าเฉพาะ
ไม่มาหลังเจ้าว่าหลังเจ้าแล้วนะ
ขาท่าละเว้ I don't know เลยละเจ้านะ โอ้ถ้าบุปผลือติท่าติปอแล้วลงมา แม่มือหน่อยบุปผลือติปอติท่าเร็วท่า ไล่จะขอเก่าเว้
มีสะพานมิตรภาพข้างล่าง สะพานเตะแล้วจุดนะ
ทีมีเลยที่มีจากเงินจบปูลอ มันนี่ที่มีจะพวกพวกเว้ ที่มีจะพวกพวกเว้ มาจบปูเฮลอที่มีจากเงินปูลอ อยากข้าจะพวกพวกเว้มันนี่ จะพวกเลยจะพวก
ไม่มันกับเรา
โอ้มาวือแล้วนี่
ละหลัง
ฮะ
ทางบ้านได้แต่
แม่มือหน่อยวิกะหลอกก้าเจขะเจ้ากะเราไปแม่เลยจะได้เคยเลยได้ปอแล้วเลยเฉยเลย ข้าเอาแม่เลยจะนี่บ้านแม่มือหน่อยหมู่เจ็ดเจที่มีกะจอเราชอบข้าเจ้า เลยจ้ามือจ้ากระดาล้อเลยหลอกก้ากะจอเลยรอเลยข้าเจ้า อ๋อ มาตุมาเบื่อไปรอเลยไม่ทัดตาละกะ เจ้าแม่มือหน่อยค่ะโย เลยแม่มือหน่อยค่ะ แม่มือหน่อยค่ะ สนใจไปไล่นะปะ ข้าขอกันเราไหมแม่ แม่มือหน่อยค่ะขอกันเราไหมแม่ อาลูย่าเนี่ยมาถอดเสื้อตัวมันจะหรอ ไปขี้ไฟแดงจอรอรอจอรอแม่
ญาติพี่น้อง
สละเอาไว้ละ เขาจะใจตัวไปเลย
อืมใช่